แล้วเราจะได้แร่ธาตุสังกะสีจากแหล่งไหนบ้าง สังกะสีจะดูดซึมได้ดีในเนื้อสัตว์ ซึ่งจะดูดซึมได้ดีกว่าจากพืชถึง ห้า เท่าค่ะ นอกจากนี้พบมากในจมูกข้าว ตับ หอยนางรม และเนื้อแดง เช่น เนื้อหมูและเนื้อวัวเป็นหลักค่ะ อื่นๆก็มีนะคะ แต่พบน้อย ได้แก่ ไก่ ไข่ ปลา เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถั่วพีแคน ถั่วเหลือง ถั่วแระ ข้าวโพด ข้าวกล้อง ผักและผลไม้ค่ะ อาการขาดสังกะสีได้แก่ การติดเชื้อง่าย ท้องเสีย การย่อยการดูดซึมไม่ดี มีผิวแห้ง มีสิว แผลหายช้า ผมร่วง การรับรสอาหารลดลง และมีจุดขาวที่เล็บมือค่ะ